แนวปฏิบัติในการดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัยวรณดำรัสหมอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินาถ สอศรีจันจีค่ะ
พวกเราสองคนเป็นนักศึกษา หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางผู้ป่วยโรคติดเชื้อและควบคุมการติดเชื้อรุ่นที่ 13 คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะมีทั้งหมด 6 คน และมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือรองศาสตราจารย์ดรสุพรดนัยดุษฎีกุล
ค่ะ ซึ่งทางกลุ่มของพวกเรานะคะ ได้จัดทำโครงการขึ้นมา เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางนะคะ โดยเราเนี่ยได้ศึกษาจากงานวิจัยที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ ทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะนำมาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาค่ะ โดยเราเนี่ยจะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมความรู้ในขั้นตอนต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะคุณหมอ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือจะเป็นการดูแลในระยะก่อนใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางค่ะ
ขั้นตอนที่2นะคะ จะเป็นการดูแลผู้ป่วยขณะใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางค่ะ
และขั้นตอนที่3นะคะเป็นขั้นตอนในการดูแลหลังใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางค่ะ
ค่ะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ สามารถใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติการพยาบาลดูแลผู้ป่วยได้จริงเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนการดูแลก่อนใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลาง เช็ดทำความสะอาดโต๊ะทำหัตถการด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ล้างมือก่อนทำหัตถการด้วยน้ำสบู่หรือ hand rub โดยล้างมือให้ครบทั้ง 7 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนการดูแลขณะใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลาง ในการเตรียมผิวหนังผู้ป่วยใช้น้ำยา 2% คลอเฮกซิดีนใน 70% แอลกอฮอล์ เทห่างประมาณ 4-6 นิ้ว พยาบาลใช้เทคนิคปลอดเชื้อขณะเตรียมอุปกรณ์ พยาบาลผู้ช่วยและแพทย์ผู้ทำหัตถการ สวมใส่เครื่องป้องกันร่างกาย ตามนโยบายการใช้ Maximal Sterile Barrier ประกอบไปด้วย หมวกคลุมผม ผ้าปิดจมูก เสื้อคลุมปราศจากเชื้อ และถุงมือปราศจากเชื้อ การจัดสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเสาน้ำเกลือหรือเครื่องมือต่างๆ ให้ห่างจากแพทย์ที่ใส่สายสวนและอุปกรณ์ปราศจากเชื้ออย่างน้อย 1 ฟุต การคลุมผ้าปราศจากเชื้อ ใช้ผ้าผืนใหญ่ปราศจากเชื้อคลุมตัวผู้ป่วย จากศีรษะจรดเท้า ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนการดูแลหลังใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลาง ภายหลังแพทย์ทำหัตถการใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางเสร็จแล้ว ใช้ผ้าก๊อซปราศจากเชื้อปิดแผลบริเวณตำแหน่งที่คาสายสวนในวันแรก และกรณีที่มี bleeding หรือ oozing หลังทำหัตถการ พยาบาลต้องตรวจสอบยืนยันตำแหน่งจากแพทย์ ลงบันทึกตำแหน่งและส่งเอ็กซเรย์เพื่อตรวจสอบตำแหน่งสาย เมื่อครบกำหนดทำแผลครั้งต่อไป เตรียมอุปกรณ์ในการ dressing และปิดแผล ประกอบด้วยน้ำยา 2% คลอเฮกซิดีนใน 70% แอลกอฮอล์ Tegaderm โดยขณะทำการลอก Tegaderm ให้ fix ปลายสายและดึงเข้าหา Insert Site ไม่ดึงสายตึงขณะทำแผล ประเมินแผลบริเวณรอบๆที่คาสายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลาง ทุกครั้งที่มีการเปิดแผล เมื่อ dressing แผลเสร็จแล้ว เว้นระยะให้ผิวแห้งสนิท และปิดแผลด้วย Tegaderm ให้แนบสนิทกับผิว เปิด dressing แผลใหม่ทุกครั้งเมื่อมีการหลุดลอกของ Tegaderm แผลเปียกหรือมีเลือดซึม และเมื่อครบกำหนดเปิดแผลใน 7 วัน หลังจากปิดแผล ไม่ลืมที่จะเขียนวันครบกำหนดการเปลี่ยนแผลครั้งต่อไป และสุดท้ายจัดสายส่วนที่ไม่ปิดพลาสเตอร์และอยู่นอกตัวผู้ป่วย เก็บสายให้เรียบร้อย จัดให้เป็นอิสระไม่พันกัน การเปลี่ยนชุดให้สารน้ำ ชุดให้สารน้ำ เปลี่ยนทุก 96 ชั่วโมง ชุดให้ยาปฏิชีวนะ และสารอาหารทางหลอดเลือดดำ เปลี่ยนทุก 24 ชั่วโมง และสารละลายไขมัน เปลี่ยนทุก 12 ชั่วโมง หากเป็นการให้เลือด สารให้เลือดและผลิตภัณฑ์จากเลือด ให้เปลี่ยนทุก 4 ชั่วโมง หรือทุกๆ ยูนิต การให้สารน้ำและยารวมไปถึงการดูดเลือดเพื่อส่งตรวจ เช็ดข้อต่อด้วยแอลกอฮอล์แพด เช็ดหมุนอย่างน้อย 15 วินาที ก่อนให้สารน้ำและยา หรือเพื่อดูดเลือดส่งตรวจ จุกปราศจากเชื้อหรือ Stericaps ควรเปลี่ยนทุก 1 วัน ถ้ามีคราบเลือดให้เปลี่ยนทันที การป้องกันการเลื่อนหลุดของสายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลาง เมื่อพยาบาลเข้าทำหัตถการกับผู้ป่วย ขณะเปลี่ยนท่าหรือพลิกตะแคงตัว ให้ใช้มือจับตรึงสายและตรวจดูไม่ให้ดึงรั้งกับอุปกรณ์อื่นๆ ในรายที่ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี ให้ข้อมูลกับผู้ป่วยที่ได้รับการใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางว่าสายอยู่ตรงตำแหน่งใด รวมถึงความสำคัญและการดูแลเพื่อไม่ให้สายเลื่อนหลุด และนอกจากนี้ยังต้องให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่หน่วยอื่นที่เข้ามาปฏิบัติงานด้วยเช่นกัน